Didi gap DC namkan kunat penyakit ini n. ซิมเจียยูอีซิงนีหัวชายอังเปาตัวตัวไกดนะจ๊ะทุกคนสวัสดีนะคะเทศก,กาลตรุษจีนมาพร้อมกันแล้วแน่นอนนะคะสําหรับวันนี้เป็นวันแรกวันไหว้ด้วยนะคะลูกหลานคนจีนค่ะไหว้กันแล้วตั้งแต่เมื่อเช้านะคะแล้วก็คืนนี้อีกรอบหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะต้อนรับปีใหม่ของคนจีนกันอย่างเต็มที่กันแล้วนะคะยังไงก็ตามค่ะวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าจะไม่ทํางานนะคะเพราะเดี๋ยวจะได้ทางานทั้งปีแต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะดิจน้ำไม่ไปไหนแน่นอนนะคะเพราะว่าลองช่วงที่ไม่ทํางานมาแล้ว โอ้โหเหมือนจะตายค่ะคุณผู้ฟังค่ะอยากจะมาทํางานอยากมาเจอคุณผู้ฟังตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะไม่หนีไปไหนแน่นอนกับพี่นี่กูทาม88.5 FM ในช่วงเวลาบ่ายๆด้วยนะคะทั้ทายคุณผู้ฟังค่ะทั้งกรุงเทพมหาะนะครและปริมณฑลที่เ m 8 8 5เชียงใหม่ FM88 สงขลา FM 94.5และอุบลราชธานีที่ FM 104รกันด้วยนะคะใครอยากจะฟังเพลงอะไรส่งกันเข้ามาได้ในทุกช่องทางของเราเลยนะคะเดี๋ยวดีเจน้ำจัดให้แแแนนนน่นน่่่ออตวววาชังบบีี้เดยข น่ารักน่ารักใสๆจากหนุ่มขี้อายเอบีนอ a l มอลกับเพลงพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ